บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ อ่าคุณครูสลามถึงนักเรียนนะครับและก็ผู้ปกครองนะครับอ่า วันนี้นะครับก็เป็นวันที่เราเนี่ยได้เริ่มเรียนนะครับออนไลน์นะบางทีก็จะต้องมีในเรื่องของบทเรียนมาให้ได้เรียนดูบ้างนะครับนอกจากนะแบบฝึกหัดในหนังสือนะครับก่อนเรียนครับยกมือขอดุอาครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบีซิดนีอิลมันวัรซุกนีฟะฮมันโอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิดอามีนนะครับจากเรื่องที่แล้วครับในวิชาเรียนของชั้นประถมศึกษาปีที่สองก็คือเราเรียนในเรื่องของนายิสไปนายิสก็คือสิ่งสกปรกที่ศาสนากำหนดนะครับสิ่งสกปรกที่ศาสนากำหนดหรือว่าถ้าเราจะให้ความหมายตาม หนังสือฟัดดูอีนก็คือสิ่งสกปรกโสโครกต่อความรู้สึกนะครับหรือสิ่งที่เมื่อกระทบเราแล้วเนี่ยจะทำให้เราละหมาดใช้ไม่ได้นะนั่นคือความหมายของนายิสโดยรวมนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยเมื่อเราโดนนายิสครับเราก็จะใช้น้ำในการทำความสะอาดนะน้ำก็จะมีอยู่หลายประเภทเช่นกันนะน้ำบางประเภทก็สามารถที่จะทำความสะอาดสิ่งอื่นได้นะฮะบางประเภทไม่สามารถทำความสะอาดสิ่งอื่นได้วันนี้นะครับเราก็จะ เริ่มกันด้วย นะบทที่เก้าครับนักเรียนเปิดหนังสือไปบทที่เก้าหน้าที่ยี่สิบห้า อ่าเรื่องอักซา มุลมาอีอักซามุล มา อี นะประเภทของน้ำอ่ะที่เห็นตรงนี้ครับนี่ยังไม่ได้อยู่ในหนังสือหนังสืออาจจะไม่มีมีแค่เฉพาะช่วงข้างบนนะ อันนี้จะให้รู้จักน้ำก่อนจำเรื่องน้ำตอนป หนึ่งได้ไหมครับนะคุณลักษณะของน้ำสะอาดในอิสลามจะแบ่งออกเป็นน้ำน้อยกับน้ำมากน้ำน้อยที่สะอาดเรายกตัวอย่างน้ำที่อยู่ในแก้วนะในแก้วหนึ่งแก้วเนี่ยเห็นใสๆอย่างเงี้ยครับมันจะต้องมีลักษณะก็คือหนึ่งไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติและท้ายที่สุดก็คือไม่มีนายิสเจือปนนั่นหมายความว่าถ้าน้ำในแก้วเนี่ยมีนายิสตกลงไปในแก้วต่อให้น้ำจะใส ไม่มีสีไม่มีกลิ่นมันก็ถือว่าเป็นน้ำที่ปนเปื้อนนายิสจะถือว่ามันสกปรกส่วนอันที่สองครับคุณลักษณะของน้ำมากในอิสลามนะจะต้องมีจำนวนมากกว่าสองกุลละก็คือสองร้อยสิบหกลิตรมีจำนวน สองกุลละก็คือสองร้อยสิบหกลิตรและไม่เปลี่ยนแปลงสภาพนั่นหมายความว่าถ้าเกิดน้ำแม่น้ำครับน้ำแม่น้ำที่เราใช้ประจำอยู่เนี่ยเราถือว่าเป็นน้ำมากแต่ถ้าเกิดน้ำเนี่ยมันเปลี่ยนสีเป็นสีดำมีกลิ่นเหม็นแสดงว่าน้ำเนี่ยถือว่าเป็นน้ำที่สกปรกแล้วใช้ทำความสะอาดสิ่งอื่นไม่ได้นะอ่ะมาครับเราจะเริ่มเทียนต้นในเรื่องของน้ำในข้อที่สามก่อนนะข้อที่สามในหนังสือนักเรียนนะครับข้อที่สามน้ำมุตลัก นะคุณสมบัติของน้ำมุตลักก็คือน้ำที่ตัวมันเอง สะอาด สามารถทำความสะอาดสิ่งอื่นได้แปลง่ายๆครับ กินก็ได้ ล้างก็ได้ ตัวของมันเองนั้นสะอาดสะอาดแต่ที่นี้ก็คือนะ จากลักษณะของน้ำปกติก็คือไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติ นะครับแล้วก็นายิสตกลงไปก็ไม่สามารถทำให้มันกลายเป็นนายิสได้เพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงสภาพนะโดยประเภทของน้ำมุตลักนะประเภทของน้ำสะอาดมีดังต่อไปนี้เรียนจำเลยนะครับนะ หนึ่งน้ำฝนน้ำค้างนั้นข้อสอบถ้าเกิดถามว่า ข้อใด สามารถน้ำในข้อใดสามารถใช้ทำความสะอาดสิ่งอื่นได้กอไก่ น้ำฝนที่อยู่ในกระป๋องขอไข่ น้ำที่มีกลิ่นหอมของดอกไม้เมื่อเราตอบเราต้องตอบกอไก่น้ำฝนเพราะอะไรครับเพราะมันอยู่ในประเภทของน้ำสะอาดข้อที่สองครับน้ำทะเลน้ำทะเลถึงแม้น้ำทะเลนั้นจะมีรสชาติที่มันเค็มและเรียกการเค็มของน้ำนั้นไม่ได้หมายความว่าทำให้น้ำนั้นสกปรกเพราะมันการเค็มที่เกิดขึ้นจาก ตัวของมันเองไม่ได้มีการใส่ลงไปแตกต่างกันจากน้ำเอาน้ำมาตั้งแล้วเอาเกลือใส่ลงไปอันนั้นไม่ถือว่าเป็นน้ำมุตลักนะหรือว่าน้ำที่ปะปนกับสิ่งสะอาดส่วนน้ำทะเลนั้นมาสะอาดของมันเองสามครับน้ำแม่น้ำนะอย่างโรงเรียนสี่น้ำหิมะน้ำแข็งห้าน้ำบ่อ หกน้ำตาน้ำน้ำตาน้ำก็เช่นน้ำบาดาลทั้งหลายแล้วก็เจ็ดน้ำลูกเห็บนะส่วนที่เราจะเจอกันบ่อยๆใช้กันบ่อยๆก็คือน้ำฝนกับน้ำแม่น้ำนะที่เขาสูบกันมาแล้วทำเป็นน้ำบาดาลนำเป็นน้ำประปานั่นแหละครับนั่นก็คือส่วนหนึ่งของน้ำสะอาดที่สามารถทำความสะอาดสิ่งอื่นได้อ่ะส่วน น้ำมันจะมีอยู่อีกประมาณสามชนิดนะครับนับรวมนี่ด้วยก็เป็นสี่ชนิดนะแต่อันนี้เป็น น้ำหลักๆนะเรารู้จักน้ำสะอาดก่อนนะครับแล้วถ้าเกิด ประเภทอื่นนั้นจะมีสิ่งอื่นมาปะปนกับมันมันก็จะเปลี่ยนสภาพเป็นน้ำต่างๆออกไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ